ยังเนี่ยผมรับโทรศัพท์วันหนึ่งผมจนร้อน
สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิพาไปเบิ่งอัน
นะครับ ผมก็เกรงว่าจะมีประเด็นดราม่า
นักข่าวมาสัมภาษณ์ลุงเนาะค่ะเนาะ
ผมก็ติดตามยูทูบเบอร์ผมก็เลยเฟซมีการเปิดบัญชี
นะไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเทียบแมงตับเต่าก็เข้าไปบ่ได้ลึกเด้อค่ะเนี่ย
หาช่องทางที่ สามารถ รับบัญชีบริจาคตรงนี้ได้ ซึ่งผมได้นำพระอาจารย์ไปด้วยวันนั้นนะครับก็ดูคลิปย้อนหลังได้ทางยูทูบเบอร์มีคลิปมีหลักฐานทั้งหมดนะครับ
สิไปได้ โอ้ยเข้าไปบ่ฮอดเขาเลยค่ะเนี่ย เข้าไปบ่ฮอดเด้อค่ะพี่น้อง
ทางธนาคารก็เลยแนะนำให้ผมว่า
คนหลาย
มันมีอ่ะเราอันนี้เราคุยกับผู้จัดการสาขาเลย
เข้าไปบ่ได้เลย
ท่านก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเปิดบัญชีสามคน สามารถเปิดได้นะครับไม่ต้องมีเอกสารหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แน่น
ที่กล่าวมา
แน่นเบิดเลย
ผมก็เลยว่างั้นก็งั้นก็เอาอย่างนี้นะก็คุยกับพระอาจารย์ด้วยงั้นก็เอาชื่อผมคนหนึ่งเป็นคนแรกเป็นเจ้าของบัญชี
ถ่ายบ่ได้
สองเป็นนายแผนในนามซึ่งเป็นผู้ช่วย
นี่ค่ะเราก็สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อยู่บ้านกกอก ผมก็ให้ในนามเป็นตัวแทนคณะกรรมการ
เข้าไปบ่ฮอดนำเขา
ทุกคนที่เราไปครั้งแรกเราก็จะเอากรรมการทั้งหมดเก้าท่านนะครับรวมพระอาจารย์ด้วย
นี่เด้อค่ะ
ซึ่งอยากจะให้มันโปร่งใสนะครับ
เพิ่นมาสัมภาษณ์เรื่องเงินเรื่องทองมื้อเฮ็ดนั่นน่ะ
จะทุกคนจะได้ตรวจสอบร่วมกันซึ่งผมจะทำอย่างนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมที่ไหนนะครับผมก็จะทำให้โปร่งใสที่สุดทีนี้ทางธนาคารเขาได้แนะนำว่าถ้าถ้าเปิดสามชื่อ ก็สามารถเปิดได้เลย ลุงจะว่ายังไงลุงพลจะว่ายังไงผมก็ได้ปรึกษาว่าถ้าผมให้นายแผนมาเป็นตัวแทนฝ่ายกรรมอา ทั้งหมู่บ้านนะครับผมก็เลยเห็นว่ายูทูบเบอร์เนี่ยที่อยู่บ้านผมเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับผมเกรงว่า ถ้าวันหนึ่งวันใดมีการโอนเงินผ่านเข้ายูทูบเบอร์ผมอยากให้ยูทูบเบอร์เนี่ยมีส่วนรู้เห็นในในในการโอนเงิน แต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เข้ามาเนี่ยอยากให้ยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นตัวแทนสักคนได้ไหม ซึ่งทางยูทูบเบอร์ก็เลยตัดสินใจให้พี่อ๋อ ดี ไอ วาย เข้ามาอยู่เป็นรายชื่อคนที่สามนะครับคนที่สาม ทีนี้มันจะมีกฎเกณฑ์อยู่ที่ว่าการเบิกจ่ายเงินแต่ละครั้งนะครับต้องมีหนึ่ง สอง สามไปเบิกทุกครั้งมีการนับเงินแล้วก็เช็คอะไรต่างๆด้วยกันทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆลุงพลไปคนเดียวแล้วเบิกได้ไม่ได้นะครับเป็นกฎเหล็กเลยครับข้อห้ามนะครับหลังจากผมเปิด รับบัญชีมาจากวันศุกร์นะครับมันก็จะได้มีมันก็จะมีประเด็นเกิดขึ้นมาว่ามีการไปเอาภาพบางท่านเข้ามาโพสต์นะครับที่ที่เราเป็นข่าวนะครับ ผมก็เลย ได้รับแจ้งนะครับจากน้องนักข่าวท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่า มันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมอยากให้ลุงปิดบัญชีซึ่งเสาร์อาทิตย์ ธนาคารไม่เปิด เช้าวันจันทร์ผมได้นำ นำยูทูบเบอร์เนี่ยไปปิดบัญชีที่ธนาคารไปรอจนธนาคารก็เปิดแล้วก็ทำการอายัดบัญชีไว้ ไม่อยากให้มันเป็นประเด็น เพราะว่ามันมีภาพหลุดออกไปผ่านผ่านช่องทางโซเชียลไปผมก็เลยรู้สึกไม่สบายใจผมก็เลยปิดซึ่งณตอนนั้น ตัวเลขทั้งหมดมันเลยได้มาที่แปดแสนกว่าบาท แปดแสนแปดหมื่น หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์ครับ
ภาพอันนั้นใครเป็นคนทำคะลุงพล
ผมไม่ทราบครับ อันนี้ผมเรียนว่าผมไม่ทราบ
ตอนนี้เราได้ถามถามถามหาไหมคะว่ามีใครทำหรือเปล่าคะ
ไม่เราอีกอย่างผมไม่รู้จักว่าเขาทำยังไง ผมก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องก็เลยไม่ได้สอบถาม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นฝีมือของเราเราก็เลยไม่ได้สนใจ
แต่ไม่ใช่เป็นแนวคิดลุงพลให้เขาทำหรือไง
ไม่ครับ ถ้าดูดูคลิปย้อนหลังได้
อืม
ผมจะเขียนแค่หมายเลขบัญชี แม้กระทั่งสมุดบัญชีนี้ผมยังไม่อยากโพสเลยครับ
อืม
ผมจะเขียนเป็นตัวเลขหมายเลขบัญชีเนี้ย หลักนี้นะ ผมจะให้ยูทูบเบอร์ส่องเลยว่าแคปไปเลยเผื่อ เอฟ ซี ถามมาว่าเป็นเลขบัญชีบัญชีอะไร ผมจะไม่เอามาอย่างเงี้ย ผมจะให้กระดาษ เอ สี่ ตัวเนี้ย เขียนตัวเลขใหญ่ๆแล้วยืนยืนเงี้ยให้อย่างเงี้ยทุกคนเห็นว่า นี่หมายเลขนี้นะหมายเลขนี้นะ
ค่ะ
ผมจะไม่เอาเอาธนาคารออมสินไปอ้าง เพราะมันจะเป็นเกิดประเด็นอีกประมาณนั้น ผมห่วงมากเรื่องนี้ครับ
เรื่องสำคัญทีนี้ต้องเรียนถามตรงๆ
ครับ
กับเหตุการณ์เมื่อวานนะคะที่เกิดขึ้นพฤติกรรมที่ลุงพลกับสื่อเมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้นและความในใจของลุงพลที่อยากพูดกับสื่อมวลชนเชิญค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมขออธิบายก่อนครับคืออย่างนี้ครับ
อันนี้ ได้ได้ ได้ครับ
ค่ะ
เท่าที่เมื่อวานผมลงเครื่องจากอุดรนะครับ แล้วก็นั่งรถมาที่สกลกับลุงพลนะครับ
ค่ะ
เท่าที่คุยผมรู้สึกว่าลุงพลค่อนข้างเครียดนะครับ แล้วก็ ออกจากอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็อยากชี้แจงว่า ลุงพลเครียดนะครับ ตอนนี้มีหลายคดีก็คือตะเคียนรูปภาพรับบริจาค เครื่องดักฟังนะครับ แล้วก็โดนเรื่องงดให้สัมภาษณ์นะครับ เรื่อง เอ่อเอ่อตะเคียนใช่ไหมบอกไปแล้วนะครับ
ครับ
มันก็หลายเรื่องครับ ตอนนี้ลุงพลก็รู้สึกว่าเครียดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอารมณ์แปรปรวน แล้วก็ลุงพลเนี่ยก็ไม่ใช่ดารานะครับ ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะฮะ บางทีการแสดงออกเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับคนที่ อยู่ในสังคมในกรุงเทพนะฮะ ลุงพลก็การศึกษาก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ บางทีการควบคุมอารมณ์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับคนที่คนที่เขามีวุฒิภาวะมากมายนะครับ อันนี้ก็ ทีเนี้ยลุงพลก็รู้สึกผิดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะรับโทษนะครับ ถ้าหากว่าทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ยินยอมนะครับ ลุงพลก็พร้อมรับผิดแล้วก็อยากจะขอโทษไปยังสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าในเรื่องการที่ งดแจ้งว่างดให้สัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวจะชี้แจงในรายละเอียดนะครับ ก็อยากจะขอโทษทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทางช่องอมรินทร์นะครับ ทางคุณพุทธนะครับ หัวหน้าฝ่ายข่าวนะครับ แล้วก็ทางน้องฟ้าเองนะครับ ลุงพลก็รู้สึกผิดนะครับ แล้วก็สำนึกผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนส่วนที่ลุงพลรู้สึกนะครับ เดี๋ยวให้ลุงพลกล่าวคำขอโทษอีกทีนึงครับ
ครับ ก็สำหรับภาพที่ออกไปนะครับ มันอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ถามว่าผมอยากให้เกิดขึ้นไหม อ่า จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ภาพตรงนั้นอ่า เป็นภาพที่ดูไม่ดีเนาะเพราะว่าเป็น ทางสื่อเนี่ย ซึ่งมันไปไวมากนะครับไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการไม่ให้เกียรติสื่อนะครับ ถ้าผมผิดนะครับผมก็ ยอมรับผิดนะครับทุกข้อกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางน้องฟ้าเองนะครับพี่ติเองนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ ผมพยายามที่จะเข้าไปคุยด้วยนะครับซึ่งภาพมันออกมามันมันรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่ง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับอันนี้ลุงพล ต้องชี้แจงด้วยว่าลุงพลเคยพูด มาเสมอว่า ลุงพลเป็นคนพูดจาโผงผางพูดตรงไปตรงมานะครับไม่อ้อมค้อมนะครับถามมาต่อไปนะครับถามตรงๆตอบตรงๆครับไม่เคยอ้อมค้อมนะครับ ก็ถ้ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมออกไปอันนี้ผมก็ต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับทุกช่องด้วยนะครับที่มีภาพหลุดออกไปแบบนั้นนะครับซึ่งลุงพลก็ สัญญาแบบลูกผู้ชายนะครับว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็แจ้งให้สื่อมวลชน ทราบทุกช่องนะครับ ว่าลุงพลไม่ได้ปิดกั้นนะครับไม่ได้ปิดกั้นสื่อนะครับ มันจะมีอยู่ ประเด็นหนึ่งว่าลุงพลงดให้สื่อสองเดือนนะครับ ประเด็นเนี้ยผมได้พูดกับพี่กิติเท่านั้นนะครับซึ่งผมทำงานอยู่ที่วัดสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับพี่พี่พี่ติเนี่ยมาขอสัมภาษณ์แล้วผมก็ได้พูดพี่กับกับพี่ติว่า ผมของดสัมภาษณ์สักสองเดือนในพี่ติค่อยคุยกันนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งกับสื่ออื่นผมยังไม่ได้คุยด้วยว่าจะงดสองเดือนนะครับอันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมได้พูดกับพี่ติคนเดียวเท่านั้นแล้วทีนี้ น่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านผมเขาได้ยินคำพูดผมออกไปแล้วเขาก็เลยพยายามกันสื่อว่าลุงไม่อนุญาตไม่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะสองเดือนนะอะไรแบบนี้ภาพที่มันหลุดไปใช่ไหมพี่แนนนะครับอันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบว่า ผมยังมีความรู้สึกดีๆกับสื่อ ทุกช่องนะครับเพราะว่าผมต้องพึ่งสื่อจนกว่าคดีนี้จะจบนะครับ
คือที่ที่บอกว่าถ้ารู้สึกผิดนี่เป็นภาษาชาวบ้านนะครับจริงๆก็ ก็ก็คือบางทีพูดอะไรมามันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผม อ่าไม่ครับ
แน่นอนแล้วครับว่าตอนนี้ทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยเขายืนยันว่าจะดำเนินการกับลุงพลให้ถึงที่สุดในในกรณีของฟ้านะครับ
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้เรา เราเรามีความกังวลอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่ได้กังวลครับถ้าผิดเราก็ต้องยอมรับผิดครับครับ
สิ่งที่ลุงบอกว่า อ่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่คุย